โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไอ้ยา นายแบบของผม <laughs> เอาหน้ากากลงเยอะๆ เห็นหน้าหน่อย เอามา โอเคครับ มีจบสวยอีกคันหนึ่งนะครับ Mitsubishi Triton นะครับผม คันนี้เป็น 4x4 โดยกำเนิดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็เป็นชุดยกของเรานะครับ มีขนาดความสูงที่ 6 นิ้วครับ เอาละครับ แข็งแรงไหม ชุดยกของเราแข็งแรงไหมครับ โอ้ย ดูสินะครับ คันนี้ได้ยางเบอร์ 315/75 R16 นะครับผมล้อเป็น ขนาด 8 นิ้ว-0นะครับ ลอง spacer ออกมาที่ 25 นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถเลย คันนี้ได้โป่งล้อเป็นของนครปฐมนะครับ แล้วก็ snorkel เป็นABS นะครับ วัสดุคุณภาพแข็งแรงดีเยี่ยมเลยนะครับผม นะฮะ ก็ชุดยกเสร็จเรียบร้อยครับ มานะครับอ๋อเดี๋ยว เอาละครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> ดูข้างหน้าดีๆ สวยๆนะครับผมเพื่อนๆดูที่มุม camber ครับ
โอ้เท่จังเลย
สวัสดีครับ ครับ
หมดไปเท่าไหร่
รีวิวค่าตัวแพง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวก่อน
คันนี้
ชุดยกครับ ชุดยก 35,000
แล้วยางเอง
ทั้งยางทั้งล้อ ทั้งโป่ง ทั้ง snorkel โช้คแสนกว่าบาท ประมาณ160,000
160,000
ครับ <laughs> ครับ
สวยสวย
ครับผม <laughs> โอเค ต่อเลยครับ เอ้า ดู ดิเพื่อนๆเถิบเข้ามาทางนี้หน่อย เพื่อนๆดูที่มุม camber ครับ มุม camber นี้จะลงที่ 100% นะครับผมสำหรับ มุมการตั้งศูนย์นี้ ดีเยี่ยมเลยนะครับ ปรับได้ลง 100% ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ดูอีกฝั่งหนึ่งเถิบมาทางนี้ครับลูก โอเค camber ลง 100% ครับเพื่อนๆนะครับ <coughs> รายละเอียดคันนี้ก็ลึกพอสมควรนะครับผมเป็นผลงานที่เรา จัดทำขึ้นทั้งหมดเลย บันไดก็เป็นของทางร้านเองนะครับ นะฮะ ซุปเปอร์ โอเค นะครับผม นะครับเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถ กันแล้วก็เดี๋ยวได้ดูรายละเอียดช่วงล่างว่า ได้อะไรไปบ้างนะครับกันชนเป็นของหนุ่มนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันเลยเริ่มต้นเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นะครับ เป็นก้อนรองเทิร์นเพลาครับ คันนี้ได้โช้คเป็นโช้ค sub tank ปรับ 8 ระดับของ Profender นะครับ เสริมด้วยตรงเตงหลังนะครับ ให้มีความสูงรับกันกับข้างหน้า นะครับ ความนุ่มนวลหนึบ ขับดีเยี่ยมนะครับ เสริม track arm อีกคู่หนึ่งนะครับผมในขณะที่ วิ่งทำความเร็วขับดีรถจะเกาะถนนขึ้นมากเลยนะครับ เอาละครับ ดู หลักๆผลงานเราครับ นี่เลยชุด drop เพลาล่างนะครับ แข็งแรงหนานะครับ ออกแบบเป็น ชิ้นงานสวยงามครับผมจุดยึดดีเยี่ยม มีอะแดปเตอร์เพลากลางด้วยครับอ่ะ อันนี้เสริมด้วย 8 ทิศครับ เสริม 8 ทิศเข้าไปด้วยครับ นี่ครับเพื่อน มี 8 ทิศเข้าไป ชุดค้ำหน้าเป็นกระบองใหญ่นะครับ โช้คเป็น mono Profender ครับ ชุด ค้ำหน้าฝากด้วยกันโคลงครับ นะครับ ระดับความชันเพลาครับ นี่นะครับ ระดับความชันดีเยี่ยมเลย ดี เอา นะครับ drop คานหน้า แข็งแรงหนานะครับ นี่เลยครับคอม้า นี่ครับผม หนามาก มั่นใจได้ครับผม เอาละครับ เสร็จแล้วมาขอบคุณครับเลย ว้าย